สวัสดีครับ คลิปนี้พามาดูการชาร์จ การ balance แบตเตอรี่ที่ผมทำนะครับ ก็คือผมทำยังไงนะครับ ผมไม่ได้ ขนานแบตเตอรี่นะครับ ก็คือไม่ได้เอามาแล้วก็มาขนานแล้วก็ชาร์จนะผมใช้วิธีเอามาแล้วก็ต่อ ประกอบเลยนะครับ แล้วก็มาชาร์จทีหลังนะครับ ชาร์จก็คือชาร์จรวมเลยนะครับ ตัวนี้ 48 โวลต์นะครับ ชาร์จรวม 16 ก้อนเลยนะครับ ชาร์จรวม ก็จะใช้เวลาถ้าชาร์จประมาณ 50 แอมป์ก็จะใช้เวลาประมาณ ตัวนี้ 314 นะครับ 5 5 25 6 30 ก็ประมาณ 6 ชั่วโมง ชาร์จประมาณ 6 ชั่วโมงแบบแบตก็จะเต็มนะครับ แบตก็จะเต็มแต่มันไม่เต็มทุกก้อนนะครับ เรามาดูเนี่ย เราชาร์จ มันก็จะมีบางก้อนที่ยังไม่เต็มนะครับ มีบางก้อนที่ยังไม่เต็ม เดี๋ยวผมจะกลับกล้องให้ดูนะครับเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันจะมีก้อนที่ตอนนี้ชาร์จแบตมันเต็มแล้วนะครับ ก็คือ BMS มันตัดแล้วนะครับ การชาร์จมันขึ้น off แล้ว เพราะว่ามีเซลล์ที่ 14 เกินมา 3.6 นะครับ มันจะมีบางเซลล์ที่ไม่เต็มนะครับ แต่ส่วนมากจะใกล้จะเต็มนะครับ มันจะมี 1 2 3 5 นะครับ แล้วก็เนี่ย10 10 11นะครับ แล้วก็13นะครับ แล้วก็15 16นะครับ ที่ยังไม่เต็มนะครับ เราก็จะใช้วิธีชาร์จ ก้อนที่1ก้อนที่2ก้อนที่3นะครับ ก้อนที่5นะครับ ก้อนที่เนี่ยก้อนที่11ก้อนที่13 15 16นะครับ เราก็จะชาร์จแค่นี้ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ ตอนนี้ BMS มันตัดแล้ว เพราะว่ามันมีก้อนนี้เกิน มันจะไม่ปล่อยให้แบตเตอรี่เราเกินนะครับ BMS นะครับ ทีนี้เรามาดูด้านใน ทีนี้เรา ก็จะใช้ switching ตัวเดิมนะครับ switching ตัวเดิมในการ balance นะครับ ตัวนี้สามารถตั้งค่าได้ตั้งแต่ 0 โวลต์จนถึง 60 โวลต์นะครับ 0 โวลต์จนถึง 60 โวลต์ เราก็จะลดลงเพื่อมาชาร์จทีละเซลล์นะครับ เราก็จะลดจาก 55 เราตั้งไว้ 56 โวลต์นะครับ เราก็จะมาปรับ โวลต์ชาร์จนะครับ เอาเหลือสัก 4 โวลต์นะครับ เพื่อชาร์จแต่ละก้อนนะครับ เพื่อชาร์จแต่ละก้อนนะครับ เอาสัก 4 โวลต์ กระแสเราก็ การปรับตั้งนะครับ ตัวนี้เป็นการเลือกนะครับ กดปุ่มนี้ มันจะมีลูกศรนะครับ มาอยู่ที่ปรับแอมป์นะครับ มาอยู่ที่ปรับโวลต์นะครับ ตอนนี้เราปรับไว้4โวลต์นะครับ ก้อนที่1นับจากลบนะครับ มันจะมีก้อนที่1นะครับ 3.38 นะครับ เราก็จะ ทีนี้เราก็จะดูนะครับ อย่าให้ก้อนนี้เกิน 3.6 นะครับ ก้อนแรกนะครับ เราก็จะไล่ทำแบบนี้ไป ให้ครบ ทุกก้อนนะครับ เพราะว่ามันไม่นานนะครับ มันเหลือไม่นานนะครับ เราชาร์จแค่นี้แป๊บเดียวก็เต็มแล้วนะครับแป๊บเดียวก็ 3.6 แล้วนะครับ เพราะก้อนอื่นมันขึ้น 3.5 3.4 3.5 หมดแล้วนะครับ เราก็จะไล่เฉพาะก้อนที่อยู่ 3.3 กว่านะครับ แต่ 3.3 กว่านี่ก็คือ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ เราก็ชาร์จแป๊บเดียวนะครับ แต่เราจะทิ้งนะครับ เพราะว่า เราชาร์จอย่างเงี้ยจะไม่ผ่าน BMS นะครับ เราก็จะมานั่งเฝ้าอย่างนี้นะครับ เราก็ดูผ่านแอปนะครับ ว่า ก้อนหนึ่งเนี่ย เราอย่าให้เกิน 3.6 นะครับ 3.65 ประมาณนั้นนะครับ แล้วแต่นะครับ แต่ ไอ้ switching เราตั้งไว้ประมาณ 4 โวลต์นะครับ ถ้าตั้งไว้ต่ำกว่านี้มันก็จะ ไม่ค่อยดันนะครับ เพราะช่วงจะเต็มนะครับ แต่เราก็อาศัยมานั่งเฝ้าเอานะครับ พอชาร์จไม่ถึง 5 นาที แบตก็ จะเต็มแล้วนะครับ เพราะว่าที่เราชาร์จไปทั้งวันนะครับ มัน 80-90% แล้วนะครับ บางก้อนที่ยังไม่เต็มก็ประมาณ 80-90% แล้วนะครับ เรามาชาร์จอีกแป๊บเดียวก็เต็มแล้วนะครับ